สวัสดีครับ เอาพอกันทั้งสองชาติที่เดียวพี่น้อง มาเวลาคำคำมืดตึ๊บอืมเอินว่ามืดเลยบ่เอินว่าคำ <laughs> หาปลาครับ มาเมนูกับเป็นปลาคือเก่าน่ะพี่น้องมา เฮ้ยเบิ่ง อูอูปลา นี่ อูปลาดุกปลากดปลาปลาร่วมพี่น้อง ผักกับบ่มีแล้วพี่น้องผักอยู่ตลาดบ่มีแล้วตลาดน้ำท่วมเบิด ฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว หาดใหญ่ท่วม สองเมตรแล้วเพราะว่าโอ้ ตายตายตายเอาขอให้ทุกคนปลอดภัยมากพี่น้อง ได้เหลือแจ่วบอง แจ่วบอง นี่ได้ผัก ผักบุ้งเลยนี่ผัดผักบุ้ง ว่ามีแต่ผัดผักบุ้งมีแต่ผักบุ้งไปเก็บไปหาปลามีแต่ผักบุ้ง อืม อืม โว้ยลืมก่อน พอไป อ่าพี่น้อง อืม อูปลา ปรากฏกัน ไม่ไข่แล้วล่ะเบิดเบิดไข่แล้วไข่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว อืม ไม่อ่ะ มันซ่อนผักบุ้ง พี่น้อง ผักบุ้งยืนน้ำยาวแบบบักทั่วเลย <laughs> เขาตากัก ตอนเก็บมาพูละ บุ้งนะฮะ อืมพลอยปอบ ผัด ผัดผัดตัวนี้ผัดบุ้ง กินแนวฮะมาได้พี่น้อง ไปตลาดบ่ได้เพราะว่าตลาดน้ำท่วมเบิดเลย มึงมีไป มึงมีการซื้อขายหยังทั้งสิ้น เอาตัวใครตัวมัน บ่ยอมกินข้าวกล่องพี่น้องปกติก็ต้องกินข้าวกล่องแล้ว <laughs> หาปลา ผู้ติด อยู่ในอาคารในบ้าน มันออกมาบ่ได้ก็มี บ่ได้ยินเขาสองมือก็มี เบิ่งผักบุ้งเนี่ย ครับ โอ้ คือแจ่วบอง อืม ตกแห้งอีก เบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศ โอ้เสียง ฝนตกกระดังพี่น้อง ขอโทษขออภัย บ่เป็นใจบรรยากาศบ่ คือตนแต่ผู้ประสบภัยพี่น้อง หาดใหญ่นักที่สุด ผู้บ่ได้กินข้าวก็มี เอา ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องมาพอได้พอกัน ฝากพี่ตอนน้องก็มักก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม ครับ บรรยากาศมันบ่เป็นใจพี่น้องตกเบิดมือตกอีดีอีดอนนี่ ตกแบบแห้งนี่ตกบ่เศร้าตกแบบนี้เลย ยังไงก็ขอโทษขออภัย เอา ฝากไว้ประมาณนี้เนาะครับคลิปหน้าก็ยังพอกันไหมพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ